มาครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็กลับมาอยู่ cafemart simulator นะครับก็เป็น part ที่2นะครับก็ตอนนี้เรามี จะบอกว่าเป็นมินิมาร์ทกับคาเฟ่นะครับนี่มีขนมปังแต่ไม่มีกาแฟนะครับ <laughs> แล้วก็นะครับนี่ คือผมว่าตรงนี้มันยังเปลี่ยนราคาได้อยู่นะครับมันมีราคาตลาดอยู่ คือ คือผมจะเอายังไงแป๊บนึงครับมันก็คือ มันไม่ให้ตั้งแบบเราตั้งเองอ่ะคือมันจะมีเศษของมันอยู่อ่ะนะครับ งั้นเดี๋ยวเราเพิ่มราคานิดนึงแล้วกันนะเพื่อแบบ ให้ตังค์เราเพิ่มขึ้นเดี๋ยวอันนี้เพิ่ม โอเค confirm ไปบวกแค่1มาก่อนครับ confirm อย่าเพิ่งแป๊บนึงครับ confirm เราช่วงเปิดร้านน่ะ หาราคาที่มันตึงๆก่อนอันนี้น้ำแอปเปิลใช่ไหม ขนมปัง เพิ่มขึ้นมาครับนี่ แล้วก็นะครับเราอย่าลืมตั้งราคาพวกนี้ด้วยขนมปัง นี่เพิ่มขึ้นมาครับ แต่ผมว่าผมอยากขายขนมปังมากกว่าเพราะว่าแบบ มันขายง่ายไง <laughs> ไม่ต้องไปคิดตังค์ให้มากมายครับ เฮ้ยโอ้นี่ราคามันเพิ่มเองใช่ไหม เปอร์เซ็นต์ครับโอ้220% ไม่เป็นไรครับ ติดไฟแดงเดี๋ยวพี่จอดทิ้งแถวกันเชียวแล้วก็นะครับป้ายหน้าร้านรู้สึกว่ามันยังไม่มีชื่อนะครับ งั้นผมไปดูก่อน ต้องดูในไหนแท็บเล็ตเราใช่ไหม <laughs> ป้ายหน้าร้าน อันนี้ music คืออะไร อันนี้เฟอร์นิเจอร์ครับใบอนุญาต แล้วก็มีพนักงานนะครับ แต่เราไม่มีพนักงานอื่นให้เลือกนะก็มีแค่แคชเชียร์ก็ประมาณนั้นแหละแล้วก็อันนี้ป้ายโฆษณา อ๋อนี่ไงป้ายชื่อร้านเราโอเค ก็ ชื่อเหมือนเดิมครับไม่มีชื่ออื่นหรอก อันนี้ใส่แล้วใช่ไหม ใส่แล้วใช่ปะ ว้า เดี๋ยวเสร็จแล้วไม่มีสีใช่ไหม มีบวกโลโก้ด้วยครับ เฮ้ยเราสามารถเอารูปเรามาลงได้นะครับ เอาละงั้นเดี๋ยวผมลองจ้างพนักงานดูแล้วกันนะครับ จ้างมา1ท่าน ก็คือตอนนี้เราจ้างนี่1ท่านใช่ไหมเขาจะมาในแผนกไหน พี่จะมาแผนกไหนอะ แล้วก็เดี๋ยวสั่งของเพิ่มด้วยกันครับอย่างละ1ชิ้น อย่างละ1ชิ้นเพิ่มมาเลย ถั่วแดงน้ำมันครับ60เคลียร์เอาเด้อ ไปครับ อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้น้ำมัน ชั้นบนเลยครับ น้ำมันดอกทานตะวัน เปิดกรีดออกมาอันนี้ถั่วปอง สินค้าหมดเร็วนะลูกค้าเข้าเร็วจัด แต่พนักงานไปไหนอะเข้ามาไหนอันนี้อะไรวะเนี่ยพัด อ๋อมันบด จัดของก่อนครับนี่พาสต้า โอ้หมดพอดีเต็มช่องครับ นี่น่าจะเป็นขนมปังนะ เดี๋ยวไว้ไม่ได้อ๋อมันสินค้ามันใหญ่เกิน ช่องมันช่องเล็กครับ สินค้าใหญ่เราต้องไว้ชั้นล่าง อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อน้ำแอปเปิ้ล โอเคเต็มครับ เปิดร้านเลย ปิ้งโปง แล้วเอ้า พนักงานผมล่ะ <laughs> เฮ้ยหรือว่ามันต้องรีวันก่อนหรือเปล่า นี่ใช่ไหม อย่าบอกแล้วนี่พนักงานนะ ใช่เปล่า เฮ้ยสงสัยครับสงสัยผมว่าใช่ว่ะ เอาไม่ใช่ดิ <laughs> ขนมปังชิ้นไหนมาเนี่ยโอเคหนึ่งชิ้นครับแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งฝั่งนี้ โอเคขอบคุณครับ เอาแล้วแคชเชียร์ผมหายผมจ้างมาทำไมเนี่ย โอ้โหมาช่วยงานด่วนเลย โอ้เปิดนี้เฉยนั่งก่อนนั่งก่อน โอ้ขี้เกียจทอนตังค์นี่แหละนะครับ เฮ้ยนี่เพิ่งทอนโอเคขอบคุณครับ แคชเชียร์ไปไหน โอ้ขายคนเดียวทำคนเดียวเลยคราวนี้ ผมขี้เกียจทอนเศษนี่แหละ <laughs> มันมีเศษอะ โอ้ยขนมปัง3ชิ้นเลยพี่1ชิ้น อันไหนวะอันนี้เหรอ ครัวซองครับ รู้จักแค่ชื่อเดียวนะ เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้วางคืน แล้วก็อันนี้โอเค โอ้โห คนเดียวเลยแล้วพี่เนี่ย โอเคขอบคุณครับจัดไป แป๊บหนึ่งครับต้องวิ่งซะแล้ว ตอน10ขอบคุณครับ เดี๋ยว <laughs> งงกับพนักงานนะคราวนี้ ตอน10อีก แป๊บหนึ่งนะพี่1ชิ้นตรงนี้ โอเคขอบคุณครับพนักงานเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง คือไปไหนพนักงาน เอ้าผมจ้างแล้วเนี่ย หรือว่าต้องรีวันใหม่จริงอะ เอาแล้วเล่นตูแล้วฮะ โอเคขอบคุณครับเอางั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขายก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวอาจต้องรอเขาพรุ่งนี้25เฮ้ยเราเริ่มชำนาญแล้วครับเริ่มชำนาญแล้ว ได้แล้วครับได้แล้ว โอเคขอบคุณครับ ซื้อเยอะไหมอุ้ย24 24เฮ้ยนี่เอ้ยเลเวล4แล้วครับเฮ้ยเดี๋ยว หรือว่ามันต้องมีเลเวลหรือเปล่า <laughs> ในการจ้างพนักงาน ไม่น่าจะเกี่ยวดิโอเคผมครับไม่ต้องทอน เอาละคือตอนนี้คือผมกดจ้างพนักงานแคชเชียร์ไป2ท่านแล้วนะครับก็ เลิกจ้าง1คนก็ต้องเสียตังค์ด้วย <laughs> แล้วประเด็นคือเราไปไหนอีกคนหนึ่งวะเนี่ย สรุป เดี๋ยวผมต้องรอพรุ่งนี้จริงๆอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ใกล้จะหมดวันนะครับเราปิดร้านแล้ว ทอน40เดี๋ยวทอนตังค์ก่อนครับ47 60 62 61โอเคขอบคุณครับ เอาละน่าจะหมดวันที่เรียบร้อยเราจะได้รีวันนะครับ จะได้รู้ว่าพรุ่งนี้พนักงานเราจะมาหรือเปล่าคือผมจ้างแค่1คนก่อน ถ้า3คน300นี่แบบเอาไม่ไหวนะฮะ เดี๋ยวปิด กระจกเดี๋ยวมีอะไรเข้าครับ อันนี้เราจ้างเรียบร้อยนะครับไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เขาจะมาหรือเปล่า หรือผมกดจ้างแต่ตัวนี้เขาบอกว่าเรามีพนักงานอยู่1ท่านนะครับ ไอ้เลเวลนี้ไม่รู้เหมือนกันอะไร max cashier นะครับ2 ถึง 3เลเวล6หรือเราต้องถึงเลเวล6หรือเปล่า ถึงจะเขาถึงจะมาตอนนี้คือผมเลเวล4อยู่ ขายเองหรือนานอยู่นะโอเค นอนดูครับเดี๋ยวดูว่ามาหรือเปล่า เอาละเช้าสดใสวันนี้ บรรยากาศเป็นใจนะฝนไม่ตก เฮ้ยแต่พนักงานไม่มาจริงแฮะ <laughs> เราอะไรเพิ่มหรือเปล่าเอาถั่วเพิ่มครับ ขอถั่วแดง1ป๋อง โอเคขอถั่วแดงครับ ตอนนี้เราจะไม่มีสินค้าเพิ่มเติมละเดี๋ยวผม ยังไม่ซื้อเพิ่มอ่ะ คือต้องการแคชเชียร์หรือว่าผมต้องเลเวล6จริงอ่ะ มันต้องอย่างนั้นเหรอ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย <laughs> เขายังไม่มาขายอะไรให้ผมเลยอ่ะ คือหรือผมต้องไปต้อนรับเขาหรือเปล่า เราเดินไปที่ไหนได้บ้าง เฮ้ย อ๋อไม่มีแมปฮะ เดี๋ยวนะคือผมเดินไปไกลได้เหรอ เฮ้ยเอาสุดแล้ว <laughs> นุ้งจะเดินไปได้ไกลกว่านี้ แป๊บนึงนะ เดินสำรวจพื้นที่กันนะครับ เราน่าจะเดินไปได้แค่นี้แหละ มีอะไรหรือเปล่า เฮ้ยโอเค น่าจะเดินไม่ไกลหรอกครับเราน่าจะอยู่แค่อยู่ในแบบนี้แหละ ไปไกลไม่ได้ครับ โอเคก็สรุปเป็นว่า ของไม่ต้องเพิ่มครับ ไอ้ขนมปังนี้ก็ไม่ต้องเพิ่มไปขายยังเหมือนเดิม เปิดร้านครับ แคชเชียร์ไม่มาในพนักงานเก็บเงินตัว <laughs> อยู่ไหนวะเนี่ย เหลือไปเก็บหลังกำแพงหรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวหรือว่าเราต้องมีโต๊ะแคชเชียร์เฉพาะหรือเปล่า ไม่นี่มันก็มีอยู่2ที่ครับ <laughs> เราโต๊ะแคชเชียร์อะไรอีกไม่มีนี่ หมดแล้วนะฮะเฟอร์นิเจอร์เรามีแค่นี้ แล้วจะให้ผมเอาชามอะไร โอเคงั้น ขายไปก่อนขายก่อนเขาก่อน กดซองหนึ่งที่ครับ โอเคขอบคุณครับ ว่าเราต้อง ปั๊มเลเวล6จริง3ทอน3ว้ายโคตรขี้เกียจนับเศษ <laughs> พี่ไม่เอาเศษไม่ได้เหรอ เอาเปิด ข้างล่าง โอ้ คนเดียวหมอ3เลยเหรอพี่ แล้วเขาถือแบบอันนี้นะเอ้ย แต่จะได้นะตัวนี้ไม่มีกาแฟให้เดี๋ยวแป๊บนึง หรือว่าผมต้องเพิ่มออเดอร์หรือเปล่าไม่ใช่คือเพิ่ม มันต้องมีเครื่องทำกาแฟดี คาเฟ่ต้องมีกาแฟครับ75 80 87เกินเอ้ย โอเคเกินเขาไม่เอาด้วยนะ เดี๋ยวไปเดินขายของแป๊บนึงครับเดี๋ยวเราไปหาเครื่องทำกาแฟกันมีหรือเปล่า โอเคขอบคุณครับ ลูกค้าอยากได้เครื่องทำกาแฟไหมครับ ถ้าอยากได้ก็ บอกได้นะ คนจะเข้ากันต่อเนื่องเลยมั้ย ร้านเราขายดี <laughs> เข้าแบบต่อเนื่อง80 88เอา85คืนมา พี่ขอบคุณครับเฮ้ยเลเวล5เลยครับ ว่าต้องรอเลเวล6จริงอะ โอเคไม่เป็นไรครับตอน40นี่80 80 11เราจะได้ซื้ออย่างอื่นไหมเนี่ย โอเคอยู่ขายแป๊บนึงครับ มีเครื่องทำกับเอ้ย <laughs> มีเครื่องทำกาแฟไหม มีแค่ชั้นวางนะครับ อาจจะมีนี่ครับเครื่องทำกาแฟ Coffee Machine นะครับ แต่ประเด็นคือเราต้องปลดล็อกก่อนครับ ปลดล็อกพวกเนี่ยใบนี้ครับ ใบประกอบการทั้งหลายแหล่ <laughs> อ๋อนี่ต้องมานี่เนี่ย ส่วนคาเฟ่ มีเครื่องไมโครเวฟด้วย เราจะได้ทำเค้กกันใช่ไหมมันจะมีเค้กอยู่ผมว่า แป๊บนึงฮะก่อนจะไปส่วนนั้น เราขายของก่อนเราตั้งก่อนครับ ตอนนี้เรามี 1,800โอ้แค่นี้ก็ให้ผมทอนเหรอพี่ไม่ให้ตรงให้ทิปกันเลยเหรอ <laughs> ทิปสักนิดเถอะ 6 ทอน 6 ทอน 6 63โอเคขอบคุณครับ เดี๋ยวนะแวะวันนี้แป๊บนึงครับ เอาไม่ใช่ หยิบผิดชิ้น เอ้า เจ๊ขนมปังที่เจ๊จะกินนี่มันหมดนะ ต้องสั่งให้เจ๊แกเนี่ย โอ้แล้วก็ไม่ดูนะว่ามีหรือไม่มี มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วสั่งแป๊บหนึ่ง <laughs> สั่งปุ๊บได้ปั๊บ ไว้ถาดไว้ถาดบน วางถาดคืนครับ โอเคได้แล้วครับ รับอะไรดีครับเอานี้1ชิ้น โอเคขอบคุณครับได้แล้ว ผมจะได้ปลดล็อกไอ้เครื่องทำกาแฟไหมเนี่ย <laughs> เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ 80 85ด้วยโอเค เอ้ยเดี๋ยวผมปิดมินิมาร์ทเราได้ปะ <laughs> ไม่ต้องขายอ่ะ แป๊บนึงนะฮะ อยากปิดเหมือนกันนะงั้นเดี๋ยวผมจะขายของตรงนี้หมดแล้วเราไปเปิดคาเฟ่ดีกว่าเดี๋ยวรอพนักงานด้วยครับ ไม่พี่มีเหรียญทำไมต้องให้ผมทอนเหรียญคืนด้วยอ่ะ โอ้ ใจร้ายกันเกินไปแล้ว ยิ่งขี้เกียจนับเหรียญอยู่ ไม่ใช่คืน70 74ผมให้ไปครับผมให้ทิปคืนนะ เขาเตือนเราด้วยนะว่าเราใช้เงินเกิน <laughs> ให้ทิปลูกค้า ครัวซองมีเปล่าเนี่ย อันนี้โอเค ได้แล้วครับขอบคุณครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับตอนนี้ จะ2 ทุ่มแล้ว เอาละครับลูกค้าท่านสุดท้ายแล้ววันนี้ไม่ต้องทอนโอเคขอบคุณครับ เอาล่ะเหลือพี่คนเดียวแล้วนะเฮ้ยโอ้เปลี่ยนมุมได้ครับ เอ๊มุมมองใหม่ แต่เล่นมุมมองนี้ก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> แต่ผมถนัดมุมมองนี้ มันเล่นจนชินแล้วไงโอเคไปครับเดี๋ยวเรา ไม่สิมันยังไม่ถึงเวล6นอนครับ เฮ้ยวันนี้ฝนตกครับ ว้าวดีใจแล้วแบบถ้าฝนตกนี่ก็คาเฟ่ที่แบบอุ่นใจสบายเลยครับ แล้วก็ของตรงนี้มันหมดแล้วก็ปล่อยให้หมดไปนะครับคือเอ้ยเดี๋ยว คือผมต้องคอยเช็คราคาตลาดหรือเปล่า มันต้องคอยเช็คครับช่างปะไร เราขายแค่นี้แล้วก็เดี๋ยวปลดล็อก ซื้อใบอนุญาตก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงผมดูพนักงานก่อน มันต้องบอกเลเวล6จริงเหรอ <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับ ใบอนุญาตแล้วก็คาเฟ่ครับเราจะทำในส่วนคาเฟ่ก่อนเดี๋ยวผมรอแคชเชียร์ครับ เพื่อจะมาช่วยเราอันนี้ coffee ครับมา ปลดล็อกแล้ว ต้องไปซื้ออะไรต้องไปซื้อ เครื่องทำดิ เครื่องทำครับอันนี้เครื่องทำกาแฟ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงครับมันต้องมีที่วางดิ นี่ไงครับ ใช่หรือเปล่า คือจะวางตรงไหนดี จะขวางกันหรือเปล่า ว้าว แล้วก็เอาเครื่องมาครับ นี่2เครื่องดีไหมเครื่องเดียวก็พอครับเดี๋ยวทำไม่ทัน <laughs> เดี๋ยวผมย้ายนี่ก่อน ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมันไอ้นี่เกินไป เอามันมันย้ายไม่ดิมันย้ายออกตรงนี้ไม่ได้ดิ โอเคตรงนี้แหละนะครับ คงไม่ติดลูกค้าเกินไปนะครับ แล้วก็ผมต้องทำ เอา <laughs> กูทำก่อนซะแล้วโอเคลองชิมดูครับ ซดเองซด ซดดิ ถือซดพี่ซดเลยซดครับ ซดหนึ่งแก้วซดนั่นแหละซดเข้าไป ขมปีครับ โอเคผมทิ้งก่อน <laughs> ลองทำดูอุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวฝนตกหนักเลยครับรอบนี้ ฟ้าร้องด้วยเมื่อกี้ครับ งั้นก็เป็นว่าเรามีของหมดด้วยมีขนมปังหมด1ชิ้นครับ ขนมหมด1ชิ้นนี่ตัวนี้ มาแล้ว1ถาดครับ1ถาด1ถาด โอเคใส่ไว้แล้วก็วางคืนครับ เอาละเราไปเปิดร้านกันดีกว่า อุ้ย ที่แบบสภาพอากาศนี่โคตรสมจริงอีกแล้วนะครับ มีฟ้าร้องฟ้าผ่าด้วย แล้วก็บรรยากาศได้เสียเหลือเกินนะฮะเอาล่ะยินดีต้อนรับลูกค้าอีกหนึ่งท่านแต่ยังไม่มานะครับร้านผมเปิดแล้วนะ หรือว่าเขาจะติดฝน มีใครจะลองกาแฟเราหรือเปล่าครับ กาแฟอันเข้มปรี เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว รับอะไรดีครับ มาเลยมาเลยมาเลยคาเฟ่เรายินดีต้อนรับครับ เมื่อกี้ผลอะไรค่อยได้เลยขนมปังขนมปัง มองไม่เห็นตัวเอง <laughs> เปลี่ยนนี่กลับดีกว่า โอเคขอบคุณครับ ไม่มีใครกินกาแฟเลยเหรอพี่ สักแก้วไหม ของมี <laughs> ของมีไม่เติมแล้วเราเปิดคาเฟ่ก่อน สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีเอาอะไรดี กาแฟไหมกาแฟไหม เอ้ยกาแฟหนึ่งครับทำให้เลย เราทำไว้ก่อนได้หรือเปล่าแบบ ชงไว้ก่อนอะ เออ แก้วกาแฟมาแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วถือแบบลากๆด้วยนะ กินยังไงครับกินยังไง เฮ้ยเดี๋ยว พี่ซดกาแฟบ้างดิเผื่อรู้ว่าอร่อยหรือเปล่า ซดเถอะ พี่เขากินอะไรอะ <laughs> โอเคไปขายของดีกว่าครับ เราต้องดูลูกค้าด้วยว่าลูกค้าแบบพึงพอใจหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ฮะ เราจะขายดื้อๆไม่ได้นะ พี่หน้าตาคุ้นๆนะเนี่ย30 33 40เลย เอา ทอนแบบเสร็จๆเฮ้ยกาแฟครับ คือกาแฟผมว่าผมน่าจะต้องหันหน้าไปตรงเนี้ยเดี๋ยวหันติดตรงนี้ครับหรือ ไม่ดิต้องหันติดตรงนี้เดี๋ยวแป๊บนึง ผมขอแบบย้ายที่ก่อน ย้ายที่ใหม่ย้ายที่ใหม่ มันย้ายควบคู่ได้ไหม แป๊บหนึ่งนะครับลูกค้า เอ้ยอันนี้ลอยได้เลย <laughs> เอ้ยไม่ ย้ายใหม่ย้ายใหม่ ประมาณนี้ครับ ได้อยู่ ก็อ๋อลืมกดออเดอร์ให้พี่แก มันทำได้ครั้งละหนึ่งนี่ หนึ่งแก้วเหรอ โอเคงั้น ทำไว้เลยครับ มันคงไม่เย็นไปหรอกมั้ง โหรอบนี้กาแฟแล้ว อากาศเย็นๆนี่ต้องกาแฟแล้วแหละนะครับกาแฟต้องเข้าแล้ว โอ้โห90เลยพี่96ด้วยเอาเข้าไปครับอันนี้80โอเคขอบคุณครับ ซื้อเยอะให้ผมทอนซะเยอะด้วย ตอนนี้ของเราใกล้จะหมดแล้วนะครับใครสนใจก็รีบๆซื้อนะของหมดผมไม่เอาไม่ขายนะ ขี้เกียจขายแล้วครับตอนนี้ ไปเปิดคาเฟ่ดีกว่า ซื้อให้หมดซื้อให้หมดของมีเท่าไหร่ซื้อให้หมด โอ้90อีกแล้ว เล่นกันอีกแล้วเนี่ย98 40 โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวผมไปฝั่งนี้ก่อน ทำกาแฟครับทำกาแฟ ครัวซอง แล้วครับ กาแฟก็ได้แล้ว โอเคขอบคุณครับอุ้ยเลเวล6แล้วครับมาแล้วมาแล้วพนักงานมาหรือเปล่า แป๊บหนึ่งครับ แคชเชียร์ จ้างไว้ตั้งแต่เดือนก่อนครับเขาเพิ่งมาทำงานในเดือนนี้ <laughs> คือแบบจ้างไว้แบบนานโขอะ อ๋อขนมปังชิ้นนี้ โอเคขอบคุณครับไม่รับกาแฟเพิ่มเหมือนไป ไม่ต้องทอนโอเคขอบคุณครับเอาละเดี๋ยวมาดูแคชเชียร์กัน เอ้าคือ มันยังไง คือยังไงอ่ะ อันนี้เลเวล10อ๋อ max แคชเชียร์ก็คือเราสามารถจ้างได้3คน ถ้าสมมติว่าเราเลเวล10ก็สามารถจ้างเพิ่มได้4คน แล้วประเด็นคือแคชเชียร์ผมอยู่ไหนอะ ผมต้องปลดล็อกอะไรหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่เห็นมีใครมาเลยปะ แป๊บหนึ่งเด้อครับแป๊บหนึ่งเด้อ โอเคขอบคุณครับ ทอน40กาแฟได้แล้วครับ นี่รับกาแฟเพิ่มไหมอุ๊ยกาแฟด้วยครับ กาแฟ ได้แล้วครับ20โอเคเอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวผมไปปวดหัวกับแคชเชียร์ผมก่อน คือผมจ้างมาแล้วนะ <laughs> เขาไปอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โหแบบดูทรงบางคนก็เป็นอาจจะเป็นแคชเชียร์แต่ไม่ใช่อ่ะ บางทรงคล้ายๆครับ แต่ไม่ใช่ อีกอันหนึ่งโอเค โอ้โหคนเดียวครับ เอาวางได้ไหมเนี่ย วางได้โอเคขอบคุณครับ เชิญรับประทานได้ แคชเชียร์ผมจะมายังไงวะเนี่ย โอเคขอบคุณครับร้านปิดแล้วนะครับเหลือท่านเดียวท่านสุดท้าย เอา โอ้โหแล้ว หมดซะด้วยครับ ต้องสั่งให้เขาไหมเนี่ย พี่ไม่กินของที่มันมีอยู่อ่ะ โอเคไม่เป็นไรครับ ลูกค้าคือพระเจ้าเราต้องบริการดีๆครับ นี่ มาแล้วครับมาแล้ว โอเคเอาละซึ่งตอนนี้คือ พนักงานผมไปไหนไม่รู้ก็คือผมจ้างมาแล้วอะ คือผมต้องทำยังไง ประเด็นคือผมต้องย้ายนี่หรือเปล่า แบบ ย้ายออกแล้วให้เขาเข้ามา หรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว หรือว่ามันจะอ๋อว่าน่าจะติดไอ้นี้ชัวร์ครับ ไอเนี่ย ตะกร้าครับน่าจะติดตะกร้าโอเค ผมย้ายนี้ใหม่แล้วก็เผื่อแคชเชียร์เขาจะเดินเข้ามาได้ <laughs> หรือเปล่า จ้างไปแล้วนะ สรุปแล้วนะฮะก็คือ part นี้ผมจ้างแคชเชียร์มาแต่เขาไม่ได้มาทำงาน นะครับแล้วประเด็นคือ เขาจะกินตังค์ผมอยู่หรือเปล่า หรือผมต้องไปจ้างวันไหนอันนี้มันเลิกจ้าง คือเลิกจ้างเราต้องเสียตังค์อันนี้คือจ้าง ประเด็นคือผมจะทำยังไงถึงจะได้พนักงานมาทำงานนะครับก็โอเคงั้นเดี๋ยวในสำหรับ part นี้ เดี๋ยวผมลองนอนอีกสักครู่หนึ่งครับ ก่อนเราจะไป ฝนหยุดแล้วครับ แล้วแคชเชียร์ก็ยังไม่มาผมเปลี่ยนยังไงก็ไม่มา ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปหาวิธีก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนที่ผมจะปวดหัวไปมากกว่านี้เพราะว่าผม ขายของที่มันก็ วุ่นวายกันแล้วนะครับถ้ามีแคชเชียร์ช่วยก็อาจจะดีขึ้นมานิดนึงโอเคงั้นก็ในสำหรับ part นี้อาจจะต้องขอลาเท่านี้กันเลยแล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมมาถึงท้ายคลิปกันด้วยนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับ